วันนี้จะมาเฮ็ดเมนูก้อยไข่มดแดง ก้อยไข่มดแดง ก้อยไข่มดแดงเด้อทุกคนจ้าก้อยไข่มดแดงอาหารยอดฮิตช่วงนี้นะจ๊ะก้อยไข่มดแดง ไข่มดแดงของเราก็จะมีแต่ไข่ใหญ่ๆเนาะจ้ะงามๆขาวๆ อันนี้ก็คือเครื่องที่เตรียมไว้นะจ๊ะมีหอม มีเอ่อ ตะไคร้มีพริกเอ่อมีข้าวคั่วเนาะจ้ะ บ่ใส่บักพริกผงใส่บักบักพริกดิบแทนเนาะจ๊ะใส่พริกดิบแทน เราก็จะใส่อันนี้นะผงนัว เอ่อมักมักแซ่บหลายใส่หลายเด้อจ้ะมักแซ่บหลายใส่หลายผงนัวผงนัวใส่ใส่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป แล้วก็ใส่น้ำปลาน้ำปลาจุ๊บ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  แล้วก็คนให้มันเข้ากัน จุ๊บจุ๊บ แบบง่ายๆนะจ๊ะคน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 ใส่กัน แบบนี้ แล้วก็จะใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ มีหอมมีพริกมีตะไคร้มีข้าวคั่ว เราใส่พริกไปก่อน ใส่พริกลงไป ใส่พริกลงไปก่อนนะจ๊ะ ใส่พริกลงไปก่อน ใส่พริกแล้วก็ใส่ตะไคร้ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วลงไป แล้วหอมเราไว้เอาไว้ใส่ที่หลังเราจะหอมไว้ใส่ที่หลัง แล้วก็คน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 นะจ๊ะ ให้เข้ากันเมนูยอดฮิต ก้อยไข่มดแดงไข่ตึงๆงามๆนะจ๊ะ โอ้โหกำลังจะน่ากินเนาะ ใส่ ใส่พริกผงนิดนึงก็ได้เนาะจ๊ะ ใส่พริกผงอีกนิดนึงก็ได้ ใส่พริกผงนิดนึง ข้าวคั่วเรา ใส่ข้าวคั่วลงไปอีกนิดนึง แล้วคนคนคนไปเรื่อยๆเราจะคนเข้าไปให้เข้ากันเนาะ ชึบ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 โอ้โอ้ มืออาชีพมากจ้ะมืออาชีพมากๆแล้วก็ชิมดู อืมสุดยอดใส่น้ำปลาเข้าไปอีก ปรุงนัวเข้าไปอีกเนาะจ้ะใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย แล้วเราก็เอาหอมใส่เนาะจ้ะขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่หอมลงไป ชึบชึบชึบขาดหัวหอมแดงเนาะจ้ะไม่ได้ไปซื้อหัวหอมแดงบ่มี แล้วก็เอาให้มันเข้ากัน อันนี้เราไม่เอา โอ้ ก้อยไข่มดแดง หอมงามเบิดบ่ ก้อยไข่มดแดงอาหารเมนูยอดฮิตช่วงนี้ ไข่ตึงๆนะจ๊ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว